สวัสดีครับ ให้ trick กันไปแล้วนะครับ การชาร์จรถไฟฟ้านะครับด้วยระบบโซลาร์เซลล์เคยทำคลิปไปคลิปเต็มๆ ย้อนกลับไปนิดนึงนะครับ ไซต์นี้นะครับเป็นไซต์ที่เป็นลูกค้าเดิมนะครับที่ สวนหลวงรเก้านะฮะติด อีกหลังหนึ่งนะครับเป็น สิบ กิโลวัตต์ระบบ single phase นะนะครับอินเวอร์เตอร์เรารู้กันอยู่แล้วว่าระบบ single phase อินเวอร์เตอร์เนี่ย มันจะมีแค่ ห้า กิโลวัตต์นะครับมันไม่มีสิบมันไม่มีตัวเดียวแบบ สิบ กิโลวัตต์ single phase เลยนะครับเพราะว่ามันผิดข้อระเบียบอะไรหลายอย่างครับเขาไม่ทำการขายกันนะครับแต่คราวนี้ หลาย ๆ อย่างเราเริ่มใช้ไฟมากขึ้นเรา work from home มากขึ้นเรามี การวางแผนที่จะใช้รถไฟฟ้าในอนาคตนะครับคลิปให้ความรู้บอกไปแล้วว่าการใช้รถไฟฟ้าในอนาคตระบบชาร์จเนี่ยในระบบไฟ single phase เนี่ยนะครับมาตรฐานทั่วๆไปเลยของค่ายรถหลาย ๆ ยี่ห้อนะครับมันก็จะ maximum อยู่ประมาณสัก หก เจ็ด แปด กิโลวัตต์ประมาณนี้นะครับ หลังเนี้ยก็เลยวางแผนไว้ว่า บ้านผมเป็น single phase ก็จริงนะครับแต่ว่า จะลงที่ สิบ กิโลวัตต์ไปเลยนะครับเราจึงต้องใช้ Sungrow นะครับอินเวอร์เตอร์ Sungrow เนี่ยห้ากิโลวัตต์สองตัวแล้วขนานกันนะครับแล้วทำระบบกันย้อนปกตินะครับไซส์นี้ถ้าเกิดว่าเอาแบบตรงๆนะพี่นะคุยตรงๆนะถ้าจะขออนุญาตไม่ผ่านนะพี่นะนะครับไม่ผ่านหมายความว่าไงระบบ single phase เขาให้แค่พิกัดแค่ ห้า กิโลวัตต์นะครับแต่หลังนี้ใช้ไฟเยอะมากนะครับทั้งส่วน work from home เองแล้วก็อนาคตจะเสียบปลั๊กชาร์จรถเองซึ่งต้อง สิบ กิโลวัตต์นะครับหลายหลังผมติดให้แบบนี้นะครับสิบ กิโลวัตต์มันใช้รถไฟฟ้าได้ยังไงแน่นอนพี่เรามีสต็อก สิบ กิโลวัตต์ สิบ กิโลวัตต์คือหมื่นวัตต์นะครับหมื่นวัตต์เนี่ย พี่จะชาร์จรถไฟฟ้าตอนกลางวันปึ้งหนึ่งเนี่ยนะครับ พี่ชาร์จไป ห้า กิโลวัตต์ หก กิโลวัตต์แล้วแต่เนี่ยไอ้ส่วนต่าง gap เนี่ยมันก็ยังพอมี feed ในบ้านพี่เปิดแอร์ตัวสองตัวได้ปกตินะฮะอันนี้คือการวางแผนในอนาคตนะครับ สำหรับข้อมูลนะครับการ บริหารการจัดการเนี่ย คลิปที่แล้วเนี่ยผมแนะนำให้ว่าพี่ใช้มิเตอร์ ที โอ ยู จะคุ้มค่ามากนะครับกลางวันเนี่ยค่าไฟหน่วยละห้าบาทกว่าพี่เอาโซลาร์เซลล์มากดค่าไฟลงตอนกลางคืนพี่ใช้ไฟหน่วยสองบาทกว่าหลังสี่ทุ่มไปนะครับค่าไฟจะถูกมากนะครับข้อมูลของมิเตอร์ ที โอ ยู นะครับถ้าเป็นกรุงเทพและปริมณฑลนะครับการไฟฟ้านครหลวงพี่โทรไปสอบถามครับหนึ่งหนึ่งสามศูนย์อันนี้เป็น call center เลยนะครับส่วนการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับต่างจังหวัดทั่วไปนะครับเขต พี เอ นะครับหนึ่งหนึ่งสองเก้าพี่โทรไปเลยว่า อยากขอมิเตอร์เป็น ที โอ ยู นะครับค่าใช้จ่ายอะไรยังไงบ้างเท่าไหร่บอกเขตพื้นที่บอกบ้านเลขที่บอกชื่อของพี่ไปนะครับให้เขาตรวจสอบข้อมูลให้นะครับส่วนถ้าเกิดว่าระบบ Single Phase นะครับถ้าพี่จะขอมิเตอร์ ที โอ ยู ไหนๆก็ขอมิเตอร์ตัวใหม่แล้วนะครับให้พี่ขอเป็นตัวใหญ่เลยก็คือ สามสิบทับร้อยนะครับสามสิบแอมป์ทับร้อยแอมป์นะครับสามแอมป์ continue ทับหนึ่งร้อยแอมป์ peak นะครับเป็นมิเตอร์ Single Phase นะครับสำหรับ บ้านสำหรับ Single Phase นี่คือสายไฟสองเส้นนะครับ มีขนาดใหญ่สุดนะครับแต่ถ้าพี่จะขอขนาดมิเตอร์ให้ใหญ่ ขึ้นพี่ก็ต้องรองรับสายไฟในบ้านพี่เนี่ยก็ต้องรองรับขนาดมิเตอร์ด้วยมันถึงจะผ่านนะครับเช่นพี่ขอ Single Phase นะครับพี่ขอ Single Phase เป็นมิเตอร์ สามสิบทับร้อยแบบ พี โอ ยู นะครับ มาตรฐานนะครับของการใช้สายไฟตัวนำเนี่ยครับจากตูดมิเตอร์เนี่ยพี่จากเสาไฟฟ้าหน้าบ้านพี่เนี่ยเข้าไปข้างในเนี่ยให้พี่เดินสายรอไว้เลยคือสาย ที เอช ดับเบิลยู ทองแดงนะครับเบอร์สามสิบห้า นะครับพี่เดินรอไว้เลยนะครับ มันเป็น step คล้ายๆกันพี่ไม่ว่าจะนครหลวงไม่ว่าจะ พี เอ ถ้าพี่จะไปโทรไปขอมิเตอร์ รุ่นไหนก็แล้วแต่เนี่ยให้พี่เปิดดูใน list เลยอยู่ในเว็บเขามีนะครับสามสิบทับร้อยนะครับใช้สายทำทองแดงเบอร์สามสิบห้าพี่เดินรอไว้เลยนะครับเดินเข้าตู้คอน sumer บ้านพี่นะครับถ้าพี่เป็นสายเดิมอยู่แล้วไปดูแล้วมันเบอร์สิบหกเบอร์ยี่สิบห้าเอง ไม่จบแน่นอนพี่เขาไม่เปลี่ยนให้นะครับเขาก็จะบอกว่าให้พี่ไปเปลี่ยน ตัวสายไฟตรงนี้ก่อนสายเมนเข้าบ้านก่อนนะครับพี่เตรียมการรอไว้เลยพี่นะครับนะพี่ดึงสายลากรอไว้เลยเข้าตู้คอน sumer บ้านแล้วก็เอาปลายสายมารอไว้ที่ตรงมิเตอร์ตำแหน่งเก่าพี่นะครับเผื่อไว้เผื่อไว้สักประมาณเมตรหนึ่งแล้วก็ม้วนๆไว้ก็ได้นะครับเวลาพนักงานการไฟฟ้ามาเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยเขาจะเอามิเตอร์ตัวใหม่มาเปลี่ยนให้แล้วก็เอาสายไฟของพี่ที่เดินรอไว้แล้วเนี่ยนะครับเอามาใส่มิเตอร์ตัวใหม่แทนนะครับมันจะได้รวดเร็วพี่นะครับไซส์นี้นะครับเป็นของลูกค้าสิบกิโลวัตต์ single phase วางแผนไปแล้วที่จะชาร์จรถไฟฟ้านะครับอนาคตก็ถ้าคือโซล่าถ้าถ้าเขาผลิตดีพี่ถ้าเขาผลิตกลางวันดีเนี่ยแทบจะชาร์จ ชาร์จรถไฟฟ้าเนี่ยจากแดดตรงๆเลยนะครับถ้ามัน มี load ใช้มากเพิ่มกว่านั้นก็ใช้ไฟของการไฟฟ้านิดๆหน่อยๆนะครับอันนี้คือระบบ on grid มันง่ายมากพี่นะครับส่วนถ้าบ้านไฟเป็น บ้านใครเป็นสามเฟสอยู่แล้วเนี่ยอันนี้มัน ตัวนี้มัน maximum อยู่แล้วพี่คือสามเฟสมันต่อยอดได้ได้เยอะนะครับกำลังไฟมันเยอะพี่นะครับชาร์จรถไฟฟ้าสามเฟสตั้งแต่ยี่สิบกิโลวัตต์สามสิบกิโลวัตต์ก็ได้พี่จะลง on grid ยี่สิบกิโลวัตต์หรือสามสิบกิโลวัตต์ก็ได้ไปดูหลังคาพี่เลยมีพื้นที่วางแผงหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับไปดูกันพี่ สวัสดีครับวันนี้ทีมงานมาอยู่บ้านผู้ใหญ่ใจดีนะครับในกทมอีกแล้วนะครับโซน สวนหลวงรเก้านะครับสิบกิโลวัตต์หนึ่งเฟสนะครับต้องใช้ อินเวอร์เตอร์ on grid ห้ากิโลวัตต์สองตัวนะครับเพราะว่าอินเวอร์เตอร์สิบกิโลวัตต์หนึ่งเฟสตัวเดียวไม่มีนะครับ เพราะว่าบ้านนี้ work from home นะครับแล้วก็ค่าไฟแพงพุ่งจะเกือบหมื่นอยู่แล้วต้องอัดไปสิบกิโลวัตต์ เพราะว่า อีกอย่างหนึ่งคืออนาคตเตรียมไว้สำหรับชาร์จรถไฟฟ้าด้วยนะครับ เอตอนนี้พี่โดกำลัง wiring นะครับ สาย พี วี มาแล้วนะครับพี่รัฐอยู่ข้างบนนะครับเดี๋ยววันนี้คง on ระบบได้พรุ่งนี้จะ test ระบบออนไลน์อีกทีหนึ่ง นะครับ การจัดแผงครับ ดูการเดินท่อด้วยนะครับนิดหน่อยครับพี่ นะครับการเก็บงานนะครับอืม ท่อมาจากข้างบนครับนู่นเลยนะครับ นะครับเราจะไม่เจาะเข้าตัวบ้านเพื่อป้องกันไม่ให้บ้านช้ำแล้วก็ให้เสียหายนะครับเรามาจ้ำเมนข้างนอกเลย ซี ที ก็ข้างนอกแล้วก็เป็นเมนไฟฟ้าก็ข้างนอกนะครับเราไม่จำเป็นต้องต้อง ไปจ้ำในตู้ไฟคอน sumer ในบ้านนะครับมันจะเป็น on grid นะครับเราจ้ำที่เมนหลักเลยก่อนเข้าบ้านเลยนะครับ ดูระบบ ground ครับ จะเห็นว่าบ้านเนี่ยเป็นปูนเป็นกระเบื้องทั้งหมดเลยนะครับ ground เดินมาตรงนี้ครับ สายทองแดงเบอร์สิบนะครับ มาลงได้ตรงนี้ครับเนี่ยฮะ แท่งสองเมตรสี่สิบหลอมด้วยวันไทม์นะครับ ครับ บางคนถามกันว่าสายเมนทำไงนะครับสายเมน ไปดูสายเมนครับสายเมนที่เราจ้ำมาจาก เมนบ้านการไฟฟ้าเนี่ยจะใช้สายทองแดงเบอร์สิบ นะครับเห็นคู่ซ้ายมือนะครับสายทองแดงเบอร์สิบนะ งานเราจะไม่มีสายมีเนียมนะครับอ่าเป็นชุดนี้ พอสายเบอร์สิบเข้ามาเนี่ยเราก็จะแบ่งเป็นสองตัวก็คือสาย ที เอช ดับเบิลยู เบอร์หกครับเข้าอินเวอร์เตอร์แต่ละตัวนะครับ อ่า ห้าเค สายเบอร์หกนี่เหลือเฟือแล้วครับอ่า feed ก็ยี่สิบกว่าแอมป์เองถ้ามันเต็มที่นะ นะครับสองตัวก็สี่สิบกว่าแอมป์ครับเบอร์สิบได้สบายเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้มากันอีกทีครับผม โอเคครับวันที่สามแล้วนะครับตอนนี้ test ระบบแล้ว run ระบบแล้วเรียบร้อยนะครับสิบกิโลวัตต์ สิบกิโลวัตต์ single phase นะครับใช้ห้ากิโลวัตต์สองตัวนะครับ หลังนี้เจ้าของบ้าน ผู้ใหญ่ใจดีนะครับเขาวางแผน เพื่อที่จะชาร์จ รถ อี วี ในอนาคตนะครับ รถ อี วี ชาร์จ single phase ประมาณเจ็ดกิโลวัตต์ maximum นะครับตามที่ เราให้ความรู้ไปนะครับ ตอนนี้น้อง จาก Sungrow Thailand นะครับเข้ามาเซตระบบกันย้อนให้ นะครับ อย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกครับว่า Sungrow Thailand นะครับให้ความสำคัญเกี่ยวกับ Service Support อ่าอย่างดีนะครับพี่ครับ
ถ้าเราคิดเป็นอัตราส่วน
เวลาถ้าเครื่องมีปัญหาหรืออะไรเนี่ยเขาจะวิ่งเข้ามาสกรรมทันทีเลยพี่ครับ นะอย่างเช่นตอนนี้คือมันเป็นเคสใหม่พี่อินเวอร์เตอร์ก็ตัวใหม่ ห้า เค อ่าซิงเกิลเอามา run ในไลน์เดียวกันเนี่ยมันต้องขนาน smart meter นะครับเพื่อให้ ทั้งสองเนี่ยมันคุยกันได้แล้วก็ ผลิตเท่าๆกันแล้วก็กันย้อนได้สมบูรณ์นะครับ
อืมใช่ครับของแต่ละส่วน
นี่กำลังจูนค่าอยู่นะครับ
ควรจะเท่ากันกับของแผนรวมเพราะว่าแผนรวมเนี่ยอันนี้คือให้สารภาพแล้วอะ
อ่า เนี่ยฮะ น่ารักมากเลยนะครับ
คือ
นี่น้องเบลกับน้องเป็ดครับ
เราอะอยากให้มันเป็นตามนี้
โอเค
เป็นทางนั้น
งานติดตั้งต้องเนี้ยบทุกหลังนะครับ เพราะว่าให้เหมาะกับ ลูกค้าที่ไว้วางใจนะครับ ด้านบนครับอ่าฝั่งโน้นเลยนะครับ สวยอยู่เป็นหลังคาเมทัลชีทพี่ครับ ห้าร้อยสี่สิบ วัตต์จินโกะนะครับ อ่ายี่สิบสอง แผง นะครับ อยู่ด้านบน เมื่อกี้ประมาณ สิบ โมงนะครับ เรา feed เต็มเลย feed เต็มเลยมันผลิตได้ประมาณ เจ็ดพันเจ็ดร้อย วัตต์นะครับ
ก็เลยต้องใช้อันนี้เป็นหลัก
โอเคครับ สนใจ Sungrow นะพี่นะนะครับ warranty ดี support ดีนะครับ แล้วก็งานติดตั้งจากทีมอำนาจเซ็นเตอร์ พี่ลองทักทายออฟฟิศได้ครับพี่ ครับ ขอบคุณมากครับ